ก๊อตจิรายุเสิร์ฟมุมมุ้งมิ้งโบว์เบญจวรรณช็อตนี้สาวอิจฉาทั้งประเทศ เริ่มต้นความสัมพันธ์จากการเป็นแฟนคลับก่อนพัฒนาการเปลี่ยนเป็นแฟนครับ จูงมือฝ่าอาถรรพ์7 ปีมาได้ จวบจนวันนี้คบหาดูใจกันมา 8 ปีแล้วสำหรับคู่รักก๊อตจิรายุตันตระกูล และสาวโบว์เบญจวรรณอาร์ตเนอร์ ซึ่งต้องบอกเลยว่าความรักของทั้งคู่ยังคงหวานฉ่ำสม่ำเสมอมีโมเมนต์ออกสื่อให้ได้เห็นตลอด ล่าสุดมีโมเมนต์น่ารักน่ารักทำเอาคนโสดตายเรียบกับช็อตโบว์เบญจวรรณอ้อนแฟนหนุ่มอยากจะเข้าห้องน้ำงานนี้ก๊อตจิรายุจัดให้อุ้มส่งถึงที่ช็อตนี้สาวสาวอิจฉาตาร้อนรัวๆผู้ชายคนนี้ไม่ควรมีคนเดียวในโลกไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
มาโอพอแล้ว เข้าห้องน้ำ
แป๊บหนึ่ง